สวัสดีครับเราพร้อมแล้วครับทริปเขาไผ่ครับน้ำตกกอกหมาทรายครับลูกชายครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปด้วยปีลาโน่กับ ทีมซุปเปอร์คัพนะครับ2 คันครับ อันนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ เดี๋ยวเจอกันครับที่น้ำตกครับผม
เวลาเดี๋ยวมันมีทางยิ่งกว่านี้อีก
ครับตอนนี้เรามาถึงแยกห้วยสะพานนะครับอุโมงค์ต้นไม้ครับอันนี้สมาชิกเราครับ
ได้
ผมอาศัยไปด้วยคนครับ
เดี๋ยว มีพี่ไปคนครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปน้ำตกกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับพี่ครับ เราเข้ามาได้ครึ่งทางแล้วครับอันนี้สมาชิกครับกำลังตามกันมาครับ นะฮะ
พี่ฟิวก็จอดนะ
ครับเราเข้ามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในป่ายางครับ มีรถ กระบะตามมาด้วยคันครับเดี๋ยวดู พี่เขาจะไปด้วย นะ ตามเข้ามาครับ มา นี่เขาตามเข้ามาด้วยนะครับ <laughs> เขาได้รถเขาเข้ากันไป ครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูน้ำตกครับอีกนิดเดียวถึงแล้วครับ วันนี้ทางเข้าเราเกือบจะถึงน้ำตกแล้วนะครับ กำลังผ่านทรายมรณะอยู่ครับ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ยังยากครับ แต่ไม่ถือได้ เอาบังกล้องมีเกี่ยวบังกล้อง
แม้เขียนกดแล้วเมื่อกี้นี้เขียนกดก่อน
นี่เราจะกำลังเข้าน้ำตกนะครับ ครับทางค่อนข้างเละนิดนึงครับ นะ เดี๋ยวเราถ่ายจนเข้าน้ำตกเลยครับ ทางค่อนข้างขี่ง่ายนะครับขี่ง่ายนะครับ ขี่ง่ายครับ <laughs> นี่เราก็ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะครับ แต่เราไม่ได้เอาข้าวเหนียวเอาลาบมากินกับน้ำตกนะครับ <laughs> ไหนยัง
อุ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวให้เน็ตเปลี่ยนรองเท้าเถอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มารับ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 
ฮะ
อ๋อ
เฮ้ยว่าไงรถพวกพังเหรอ
รถมันสวนกันไปไม่ใช่เหรอ
ครับ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วนะครับ น้ำตกโกกหมาตาย ถึงแล้วครับน้ำตกครับ น้ำตกโป่งหมาตายครับ
สภาพโป่งหมาตาย
ครับบรรยากาศคึกคืนนะครับ ช่วงวันอาทิตย์บ่ายๆนะครับ คนเยอะครับ
มันไม่ล้างมันจะเหม็นนะเนี่ย
มึงก็ไปล้างเอง
มันไม่เละขนาดนั้นหรอก
ครับ
ไม่ทันน่ะไม่จอดอ่ะถ่ายไม่ทันน่ะ
ไม่จอดถ่ายตอน
กิ่งว่าตกลงอ่ะ
จริงดิ
ครับตอนนี้เรามาจอดที่ อุโมงค์ต้นไม้กันนะครับ ออกมาจาก น้ำตก โกกหมาตายนะครับ นี่ก็คือเส้นทางปั่นจักรยานนะครับ สวยงามครับอุโมงค์ต้นไม้ครับ ฮะ ครับ อุโมงค์ต้นไม้ครับประมาณ น่าจะประมาณสักกิโลกว่าๆครับบรรยากาศสวยงามครับเราจอดถ่ายรูปกันตรงนี้แป๊บนึงนะครับ